ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว สัตหีบระยอง คนโบกรถพร้อม ลงได้บ่น้อข้อยเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้อยสิลงจั่งใดน้อนี่แหม มีแต่ต้นไม้แหม
นั่นน่ะซ่องนั่นน่ะซ่องกุมารเทวี
ข้อยสิลงจั่งใดฝั่งนี้แหม
เปิดลงซ่องหันพอดีแหมเห็นมันเป็นตะล็อกพอดีนะ
โอ้โอ้ ช่องนี้พอดี
เออ เป็นตะล็อกอยู่นั่นน่ะ
น้อยแท้
นี่
ข้างข้างเขาได้บ่หั้น
ข้างๆคอยย่างบีดแอลอยู่
ใครอยู่ศิลปินลงแล้วบ่ซั้นจมเลยนี่ลงบ่ได้
นอนทั้งรถแล้ว
นอนเทิงรถเอาแล้วลงบ่ได้
เออนอนบ่ได้
ข้อยสิบ่ได้อยู่เทิงรถติ โอ้ย
ว่า
ดับเครื่องจักคราวก่อน หาทางลงก่อน โอ้โอ้โอ้ ลงจั่งใดน้อบัด โอ้ พอดีเลย แต่ว่าก็สิคาแหน่จักหน่อย โอ้ เพิ่นกะไว้แล้ว แคบ โอ้ พอดีเลย แต่ว่าต้องออกทางข้างเอา ออกได้บ่ล่ะบัด ลงไงแต่มันแคบคัก โอ้ จริงจริงบ่จำเป็นต้องเอาเข้าไปจอดก็ได้เดะ จอดธรรมดา อันนี้ก็ได้เดะ เพราะว่ารีสอร์ทเพิ่นเหมาไว้แล้ว ตั้งว่าแปดห้อง อันนี้ยังคุมกันเข้าไปจอดเบิ่ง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 พี่น้อง เจ้าเบิ่ง คุมกันเข้าไปจอดในซอง หลังจากที่เราเดินทางมาร้อยเจ็ดสิบกว่าโลจากแจ้งวัฒนะครับ เราก็มาฮอดแล้ว แต่ก็มีเหตุการณ์บ่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น หลังจากที่เมื่อกี้นี้เดินทางมาฮอด เพราะว่าผมก็บ่คิดบ่ฝัน จั่งใดอ้ายบอยถามว่าหิวข้าวบ่ว่าซั้นว่า คือเก่า คำถามเดิม สงสัยเพิ่นหิวแล้ว เดินทางมาชั่วโมงครึ่ง อ้อ ข้างนอกนี่
วงจรหลุดแล้วกัน
เอ้า ป่าเนาะ
วงจรหลุดตุกติก
ป่าอเมซอนมาห้องข้อยห้องใดนี่
ห้องน้ำนี่ล่ะ
อันนี้พูดเอาเอาอิหยังนี่ มาแต่ไส ว่างั้นพ่อถามว่าหิวข้าวบ่ว่าซั้น เจ้าสิตอบว่าจั่งใดคันเป็นเจ้า จัก จักสิหิวหรือบ่หิวแหมเพราะว่า เพิ่นขึ้นห้องไปเพิ่นก็สินอนตั่ว แม่มันห้อง อิหยังน้อบัดนี้น้อ
ขนมก็เบิดแล้วได้ขนมเขาเสบียงเขา
เสบียงอาหารก็เบิดแล้วบัดนี้มื้อแลงสิเดินทางต่อไปชัยภูมิ มื้ออื่นมีสองงาน
เที่ยงก็
มื้ออื่นมี อั่น ชัยภูมิกับเมืองเลย แล้วนี่เที่ยงคืนก็สิ ไปชัยภูมิ
ยุงไหล
ป๊าดคือมีกระจกดีแท้ คือสิได้ส่องผ้าส่องหยังคักแน่เนาะ กุญแจรถอยู่ไสน้อบัดนี้ นั่น ว่าแล้ว
เจ๊
กุญแจรถ
ที่มือ
เอาติ
ไม่เป็นรับได้ไหม
เดี๋ยวไปเอาขนมมาให้กิน นี่คือบรรยากาศที่เราเดินทางมาฮอด คันงานใดอยู่ไกลแหน่ก็สิมาฮอด ที่พัก เข้าที่พักเร็ว แต่ว่าคันงานใกล้ใกล้ส่วนมากก็สิ บ่ค่อยได้ มาพักที่พักที่เจ้าภาพเขาจองไว้ให้ อันนี้ ตู้เย็นอเนกประสงค์ เดี๋ยวสิเอาขนมไปสู่เพิ่นกินก่อน มื้อวานนี้ ไป อั่น ป่อกุ้งเผา แฟนคลับให้ขนมมาหลายเลย พู้นน่ะ นี่ถุงเงินล้านเพิ่น ศิลปินก็เข้าห้องพักแล้ว เหลือแต่รอยพู้น นอนมาเบิดทาง มาแต่ไสอีกบัด
อิหยัง
เข้าได้อยู่ติ
โอ้ยอิหยังมันเฮ็ดแคบแท้โอ้ยตาย
หม้องจอดรถมีบ่อึดบ่อยากแหม เจ้าก็เบิ่งเปหยัง หิวข้าวบ่
หิวอะ
เอ้า เพิ่นถาม เพิ่นลงรถแล้วเพิ่นถามแหม เพิ่นถามว่าหิวข้าวบ่พะนะ
ก็บ่หิวปานใดติเราค่อยสิไปหาหม้องนอนกัน
อ๋อ
อืมแต่ว่าชำระ
เอ้าที่ร้านเขายังไม่ได้ชำระมาเหรอคะ
ยังครับส่วนมากเขาจะให้ศิลปินเอาก่อนแล้วก็ไปเบิกที่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าลองคุยกัน
ได้แนวมาฝากอยู่ สตาร์บัคพู้นเดะ เบิ่งแหน่เปหยัง เอ้า
ปักมันเป็นละสั้น
ถุง ถุงขยะตัวนี้ โอ้ย จักแนวใดเนาะ
เออ
โอ้ย
อย่ามาชวนกินมันอะกินแต่ขยะ
อุตส่าห์ดีใจว่า อั่น แฟนคลับซื้อสตาร์บัคมาให้ บัดใดแท้เขา อั่น โอ้ย บ่แม่นตัวนี้เนาะ มีอยู่นี่ นี่ คือติดกัน มันบูดแล้วเนี่ย อันนี้หยังนั่น ถั่ว โอ้ย สิบ่ตดเบิดทางติเจ้า
ดูเหม็น
เบิดแล้ว
ตัวเหม็น
เหม็นก็ดมช่วยกันนั่นน่ะ เบิดโลด มึง ป๊าด มันคือเรือนเก่าแท้ ห้องพักก็ดาย หม้องจอดรถก็จั่งแม่นแน่นคัก เห็นไหม ห้องแหม คือจั่งบ้านทางภาคกลาง เบิ่งประตูเปียง พาเบิ่งบรรยากาศ ป๊าด ห้องนี้พิเศษกว่าหมู่เดะนี่ มีฮอดระเบียง มีฮอดระเบียงข้างห้อง พู้นป่ามันชมวิวครับ มื้อแลงนี้งานอยู่อำเภอสัตหีบ จังหวัดระยอง งานคู่อีกแล้วครับ งานคู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเดือนนี้ พ้อกันได้เลย ผู้ใดอยู่ใกล้หม้องใดก็เช็กโปรแกรมอยู่ในแฟนเพจได้เลยครับ คิวงานว่าเราสิไปไสแหน่แต่ละมื้อ แต่ว่ามื้ออื่นนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายหลังจากเฮ็ดงานมาสามสี่เดือนติดต่อกัน บัดนี้ก็สิพักยาวยาวห้ามื้อบัดนี้ก็สิไปเที่ยว ผู้ใดทันได้ซื้อบัตรฟ้าวซื้อครับ จักหน่อยสิ สิ สิได้นอนแล้วเดะบัด โอ้ สะออนแต่กระจกนั่นล่ะ พู้นน่ะ ที่ถูกใจเพิ่นคักเนาะ หือ